บาคุริวสเตโกสไลดอน ร่างพัฒนาของบาคุริวสเตโกซอรัสผสมกับสไลด์สีลำตัวเป็นสีม่วงเข้มครีบสีทอง เขาถูกเรียกว่าสเตโก มีคำพูดลงท้ายด้วยคำว่าเทโก แล้วเรียกแทนตัวเองว่าโอราซึ่งเป็นสรรพนามที่ใช้ในภาษาถิ่นญี่ปุ่น โดยเขาจะพูดด้วยสำเนียงโทโฮคุและมีนิสัยที่ค่อนข้างขี้ขลาดไม่มั่นใจในตัวเอง เดิมทีสเตโกอยู่ฝั่งเดียวกับอาบะเรนเจอร์โดยการปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 16 เขาแตกต่างจากบาคุริวบาคิเคออนนากุรัสตรงที่เขาฟักออกมาจากบาคุริวแคปซูลโดยไม่มีฮิดามะซึ่งอาจหมายถึงลูกแก้วชีวิตหรือแกนพลังงานทำให้เขาสามารถเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วได้ทันที แม้ว่าเขาจะมีร่างกายที่ใหญ่โตถึงขั้นที่บาคิโอก็ไม่สามารถเก็บเขาไว้ในตัวได้ แต่เขาก็สามารถวิ่งได้เร็วกว่าปกติได้ถึง 10 เท่า เขามีขาที่เป็นรูปทรงลูกกลิ้ง ในช่วงที่เขากำลังกังวลใจเรื่องการไม่สามารถรวมร่างกับอาบะเรนโอได้ เขาจึงตอบรับคำเชิญของมิโคโตะและได้จากเหล่าอาบะเรนเจอร์ไป โดยให้เหตุผลว่าอยากทดสอบพลังที่แท้จริงของตัวเอง อย่างไรก็ตามลึกๆในใจแล้ว เขากลับปรารถนาที่จะเห็นมิโคโตะและอาบะเรนเจอร์ร่วมมือกันโค่นล้มพวกเอเวเลียน ในช่วงครึ่งหลังของซีรีส์เมื่อเขารู้ว่ามิโคโตะมีชีวิตเหลืออยู่ไม่มากนักเขาก็เริ่มลงมือปฏิบัติการ ซึ่งส่งผลให้เขามีบทบาทสำคัญในการสร้างโอกาสให้กับมิโคโตะและอาบะเรนเจอร์ได้ร่วมมือกันต่อสู้ หลังจากการเสียชีวิตของมิโคโตะในการต่อสู้กับพวกเอเวเลียน สเตโกได้ให้คำมั่นว่าจะต่อสู้เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้แก่มิโคโตะซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขานั้นรักในตัวของมิโคโตะเป็นอย่างมาก สเตโกได้รับการให้เสียงพากย์โดยคุณอิดะฮิโรชิที่มาของชื่อสเตโกสไลดอนมาจากคำว่าสเตโกซอรัสและสไลออนนั่นเอง